เอาแบบคาป่าเลยพี่น้องเอ้ย เอากระสามมา ปุใส่ในป่าแล้วพี่น้องเอ้ย
ขั้นเลยพี่น้อง
มากอกนี้อยู่
เอาแบบลูกทุ่งเลยกันเองนี่ ใส่หมดแดงน้ำยันผสมใส่มะกอกน้ำอีกพี่น้อง
จะได้
ขี่ลังน้ำลูกยูทูบเบอร์กะเป็นอะไรเอ้า
เอาข่าวน้ำนอก
<laughs> ทางนี้ตำยังตำมะเขือ
ต้มแล้วลงแล้วยังบริษัทเป็นนัวเลย
นี่ เดือดแล้วพี่น้องต้มเลย
เกลือใส่ก่อนแล้ว
ต้มหัวมัน ซอยกันคนละไม้คนละมือผู้หนึ่งเป็นนัวผู้หนึ่งเกลือ
คนใหม่กับมานั้น
เจ้าก็พึ่งได้โตเจ้าเจ้าก็
อ่า
ภาพ
ครับ
นุ่งส่ง
สวนนั่นแหละ
อันนี้ก็
ไม่ตัวจริง
น้องชายพี่น้องอ่า
คือหมด
สวัสดีพี่น้อง
จันสมัยพาพร
เหนื่อย
ตอนนี้ซ่องเป็น
มันเป็นสิ้นมุกเขา
มาก้อยปลา
กำลัง
ขาย
น้ำ
มาแห้ง
แพง
ไอ้
มาซ่องนี่
สิ้นมุกเขาขายบ่แพง
อึ่งเนาะ
คนติดตามหลายอยู่ตี
บอกคือแล้วอันนี้เฮ็ดง่ายอันนี้ได้ยากนี่
มานาคนติดตามจะหาได้ ห้าสิบไป
ห้า
เพราะ
คนเนาะ
สิบปลายอ่ะโอเคเห็นไปเรื่อยๆแหละ
ว่าเสียเขาหลายได้ อันนี้มันเขาง่ายได้
ให้น้องนุ่งเพิ่นมาเป็นเป็นเชฟให้พี่น้องมาเนี่ยเป็น <laughs> พ่อครัวให้
ว่าคัดขายลูกสองร้อยเข้าไปเอา
หัวปลาก็มาแต่ผู้แหละบ้านพ่อเฒ่าผู้แหละมากินน้ำกันพี่น้องหักแพงกัน
ไล่ไล่ขาคายบ่จบ
อ่าสวนใกล้กันนาใกล้กัน เพิ่นก็มาหมดทั้งลูกทั้งเต้าทั้งครอบครัว อ่าสบายดีปะลุงบังลูกอ่ะเดอ่ะเด
จบเสือ
อ่ะ จบเจียเพิ่นเนาะ
สบายดีไหมลูก
โอ้อ่ะสบายดี
สบายดีพี่น้อง
อันนั้นก็ภรรยา
สบายดีก็พอก็ได้เอ้าสบายดีพี่น้อง
ภรรยาเมียเพิ่นเอา อันนี้ก็จอนเอาสบายดีไหม
เอามาแจกเอามาขายซินเด้อพี่น้องเอ้ยซินละสาวผักไงยังบ่ฮู้ราคาซ้ำนี่เจ้าของไปไปหาเฮ็ด
ส่วนมากินปลาหรือว่าส่วนมาโปรโมทขายเครื่อง
ยะ
ทั้งทั้งคู่ละ
อ่ะน้องแจมสบายดีนะแจมสบายดีปะลูก
เบิ่งเอาเฮ้ยตัวใดมักก็เอามือไว้โลด
เอาเอามากันมาเฮือนมึงเด้อมัดเด้ออ่ะพุทธศิลป์
จะได้เงินก็บ่แม่นว่าเฮาสิเมื่อเลย
มุก ไปดีปะลูก
พุทธศิลป์สบายดีลูกสบายดีลูกสบาย
กล้องลุงแล้วบอก
อ่านั่นได้มาโปะ
ดี
ไอ้เนี่ย
ลูกโปะบ่มันน่ะ
อ่ะทางนี้ยังบ่ทันได้เห็นบ่เห็นสบายดีสบายดีไหม
โตพึ่งก็โตเจ้าแล้วก็คือได้นี่นะงามเลยนี่
สบายดีไหมนะจอน
ฮะ
ยังบ่เห็นมากินสบายดีไหม
สบายดีพี่น้อง
เออสองเถื่อก็ได้
มาแจกขายสิพี่น้อง
อ่ะอันนี้เลย
ตัวเองก็มาก
อันนี้
เห็นแล้ว
อยู่
อันนี้เลยไอ้รอมุกอ่ะ
ทางนี้เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
สบายดีป้าลุงยังบ่มีงบซื้อนี่
เห็นแล้ว หล่อคือพ่อเนาะซื้อมาให้ดอกจะดอกเต้
แต่มาปะ
แต่มันก็เฮ็ดมันเลือก เออประมาณนั้นแหละพ่อเบิ่งก่อน คันว่าแสนห้าก็แพงโพด แต่ เขาเอาแพงเป็นยังสิ่งมุกเลยมันเฮ็ดง่ายอันนี้ไปเฮ็ดยากอันนี้เขายากไอ้เฮ็ดลายยากเลยนี่
อันนั้นอุเลยเด้อนี่ ขี่มันอุเอง
แบบนี้มันมีบ่
เอาใส่
กูจะเจียว
มีมันบ่
อืม
เฮ็ดอยู่นี่เฮาเฮาเฮาไม่ไม่เลยเขาเฮ็ดอยู่นั่นน่ะ
หัวจะขาด
ย่าเขาก็ตั้มได้แบบนี้แต่เดี๋ยวนี้เราเศร้าเลยแบบว่าเราเป็นหมอแล้วเราก็อยาก
เป็นมอง เอาบ่ได้ได้อภาษาสองอันนี่ เออ
ใจเลย
เอากระซ้ำให้น้องเลยใส่อันผักหอมนี่จ้ะใส่กระโตกก็ได้
เพชรมักเพชรแห้งนะไปคั่วจะหล่มก็ได้เด้อ
บ่สิจี้เอาแล้วบ่เป็นหยังดอก
หมดแดงอันนี้ใส่ น้ำหมดแดง
อยู่มองไหน
เวียนมาใกล้ของน้ำพอดบ่
อันนี้บ่นี่นี่นี่
ฮะ
กุ้งม่วงนี่บ่
เออนะ
อยู่มองไหนวะ
นี่นะนี่นะต้น
พายน้องแดงน้อยๆนี่เด้ย่างไปนะลูกเลย ไปพาน้องไป จะไปไปมันจะนอนบ่จัก น้องอันนี้นะน้องน้อยน้องแดง
ว่าสิมา คุหมดแดงใส่พี่น้องกับน้องเพิ่นซอยกันเมื่อกี้นี่ใส่
เอาเติมอีกบ่
สีส้มอยู่บ่
นี่อีกได้
โอ้เอาอีกเอาอีก อืม
เอาแบบคาป่าเลยพี่น้องเอ้ย
<laughs>
เอากระสามมา คุใส่ในป่าแล้ว เติมอีกเนาะ
บ่พอดอกสักเพิ่น ยังอยู่บ่หัง แม่นบ่ ช่วงค่ำแรงพี่น้อง
ไกลแต่กลางคืนเนาะ
<laughs> กลางเว้นนี่ห้วยเนาะ
ไปกลางเว้นด้วย หมดแล้ว
เฮ้ย โอ้เป็นไข่เป็นไข่อะไรไหม
โอ้มีไข่นำ อืม
โอ้โลละแสนบ้านพระเฒ่าซื้อนะ โอ้ก็พอดีแล้วซั่น ใส่หลายสมเนาะ
ได้เลยเนาะ
อ่ะ ได้ก็ได้เลย คือแม่ยังลายอยู่ คุเสียอีกนะเอาซ้ำเคาะเสียอีกนะ เออ ไปพอหมกนาวตืมอีก <laughs>
ค่อยดอก นั่นชมหลายด้วยนี่
โอเคเนาะพี่น้องผู้พักหญ้ากาคิงน้องเพิ่นก็มาแต่สวนผู้ พักเตงกันยังน้อยๆนึง
ปักบัว
อันนี้พักพอได้กินอยู่พี่น้องเอ้ย
อ่ะ เอาขั้นเลยพี่น้อง
ก็มาก่อมันมีอยู่
เอาแบบลูกทุ่งเลยกันเองนี่ ใส่บดแดงน้ำยันผสมใส่มะกอกน้ำอีกพี่น้อง
สวัสดี
ขี่ลังน้ำลูกยูทูบเบอร์กะเป็นอะไรเอ้า
เอาข่าวน้ำนอกเลย
<laughs> ทางนี้ตำยังตำมะเขือ
ตำบักเผ็ด
ต้มแล้วลงแล้วยังบริษัทเป็นนัวอยู่นี่
นี่ เดือดแล้วพี่น้องต้มเลย
เกลือใส่ก่อนแล้ว
ต้มหัวมัน
หัวกระดูก
เบิ้ง
ซอยกันคนละไม้คนละมือผู้หนึ่งเป็นนัวผู้หนึ่งเกลือ
สมัครเฮ็ดเครื่องนี้แน่สมัครเฮ็ดเครื่องนั่นแน่ก็เลยเบิด เติมน้ำมันอีก
ใครวะ เมื่อบ้านจังมืดแจ็ค
ว่าได้แล้วก็
พอได้เลย
อ่าขึ้นเลย
ห้าคืนวอสแงดได้เลย
เนี่ยเลย
สิบหมดเลย
จะได้ยังได้ยังแงวแงวแงวนะ
น้ำปลาแดกแล้วปะ
มันตู้บุก
เอาลง
นี่ได้เลย อันนั้นบอก
ข้าวคั่ว
แม่คู่ได้ป่ะน้ำประเด็น
เขา
ใส่กันนะ
โอ้ยแม่นั่งเลย
มัน
โอ้
มาหน่อย
เอานั่งเลย
เข้าไปอยู่ในมาหน่อยอัน
แซ่บ
ไม่ได้เอาเพชรดิบมาสำหน่อย
ลืม เอาอีกบ้องมังเพชรนะ
บีบน้ำลงเลยมา
มันบ่เผ็ดบ่เฮ้ย
เพชรบ่
บ่เผ็ดบ่
อืม
พี่แม่
เออเออเท่านั้น
แม่ครูแม่ครูโรวีมาสอนจะบ่ผิด ว่าเจ้า
วันจันทร์คุณได้เหียน
น่ะ
วันจันทร์ผมเหียน
แถวบ้านนอกเจ้าเลยเซ็งหมด
วันยังฉัน
อบเลยลูกไปเอาไม่ได้พ่อกับครูพ่อ
เขาบ่ฮอดบ่ได้ช้อนกัน
วันอังคาร
ฮะ
วันอังคาร
พ่อไป
อืม
บ่วัน
อืม
ที่
ดวงดีเนาะ
วานนี่
ยังเราอีก
เรียนเมื่อวาน
มีดวงเกี่ยว
และวันนี้
เขายังขึ้น
เอาพอสองปีสองปี
เลย
ปสามปหนึ่งสามปีเหรอ
พอสองสองปีเอ๊ะเอาว่ะ
ปปสามสองปี
ไปครัวไว้ที่ซื้อไว้
พวกมหนึ่งเนี่ยจักปีพอ แล้วอีกเจ็ดสิบ
ต่อไปจากไหน
พอแล้วเนาะมันเผ็ดเนาะ
มึงจะ
พอแล้วไม่ต้องกี้หรอกมันเผ็ด
เสนียดเลย
เอาสิอีกลองสิบ่
เจ้ามือวันชุกร์บ่
วันพฤหัส หามื้อ
อ๋อ
แม่นบ่วันพฤหัส
แม่นอะไรเนาะ
วันพฤหัส
บ่พาไปมาเพชรนี่เด้อ
บ่ได้ละ
ได้แล้ว
อืม
ได้แล้วบ่บ่เผ็ดนะ
อืมผสมเนาะมันแรงมาทำได้มั้ง
บ่เฮ้ย
ส้มคัก
เอาอีบ่มา
โอเคพอแล้วพี่น้องนี่แล้วเป็นที่เรียบร้อยเลยอ๋อมากินข้าวแรงกันพี่น้องแซ่บๆนะ
ก้อยปลา
ก้อยแล้วก็ต้มฝีมือน้องเพิ่น
เอ็มลุงป่า
กินมันดิบดิบ
บ้านนี้เนี่ยนี่นะ
นี่ แม่นี่จะกินผักก่อน
ผักอยู่ใต้นี่แหละพี่น้องเอ้ยนี่
มันลายถ้วยเลยนะกระตุกน้อย เมื่อนาเรียนกระตุกสี่เหลี่ยมเลย
ผักกาดสด
เป็นแหละ แข็ง
พี่น้องพวก เกือบเต็มถ้วยเลย
ยังบ่
ยังเร็ว
บ่ได้ นั่นน่ะ
มาเด้อใส่กันเลย
คือบ่ขวดลูกเออมันไม่ต้มนะ
ต้ม
หัวแล้ว
เอาตัวอยากจะกับไปคั่วเนี่ย ไปคั่วเองลูก อ่ะไปกี่ข้านมันเนี่ย
เอาไปคั่วนะ
เห็นตะต้มไหมล่ะลูก เห็นรถบอกว่าเนี่ย แม่นี่ก็กินบอดิบนะ
กิน
ยันว่า
แบบเพิ่น เพิ่นบ่ทันมาว่ะของเก็บประคมมันสิแกงกัน มันปลาจะประคม
โอ้ย
กินกันไปสองคำ
กินลูกล่ะ
ไปไปกินข้าวแล้วก็ห่วงเจ็บ ห่วงเจ็บ
กินกินกินนี่ล่ะ
มันไม่จำนะลูก
มากินเองวะ
ค่อยๆ
บ้างมันกินข้าวอร่อย ไปใหญ่กว่ากัน เยอะไปเลยยัน
ผักกับสดพี่น้องเลย
ผักนอกมาม่าเลยพี่น้องเลย
มะเขือในสวนหรือเปล่า
เป็นส่วน
มันเริ่มใหญ่เนาะ
เป็นแหละ
เป็นแหละแต่งัวไปกัดเองเมื่อวานเมื่อคืน คอยหาไปค่ายพักอะไรเพิ่นหาอยู่กับอีพิกเขาคอยกับบังหมูหาไปมาเลย งัวกัดมันนี่ไปช่ำอีกแหละงัวก็ได้ คอยยังไงอะไร เออมันเครื่องมันกำลังเป็นดอก
ให้แต่งวดตัวเองเนาะ
ลุงนั่นว่าแม่บอกเขาแล้วเราแม่ไปซื้อพัก
ลงดำ
บอก
ยันแม่แล้ว
ตัวเองเนี่ยแหละว่าเออว่าเดี๋ยวมาแม่
แซ่บผักพี่น้องไงกินหลายคน
แซ่บแซ่บก้อยปลา
ฝีมือ
น้องใหม่
น้องใหม่ ยูทูบเบอร์น้องใหม่อีก
พ่อพ่อลูกนี่จำให้ไว้
ฝากติดตามเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อจันสมัยภาพร
แซ่บบ่
เป็นภาษาไทยแหละเปลี่ยนแล้ว
เป็นภาษาไทยเนาะ
เปลี่ยนเลย
คลิปเพิ่นก็ทั่วไปแหละเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานในสวนนั่นแหละ
กรรมกร ต่อไป
มีเวียกมีงาน
ครัวเพิ่น ขอผัก ติดตามแซ่เด้อพี่น้อง
มันผ่านไวๆเนาะ
กดไลค์กดแชร์เพิ่นแน่พี่น้อง
ไปได้ขนมก็ต้อง
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะให้หน่อยเนาะ
ให้เพิ่นผ่านไปไว้กับพอได้ ข้าวต้มขนมเด็กๆเนาะ
อืม
เอาเลยแล้วไว้ลงคลิปสองมือเลยนี่สามมือเลย
เอาโอเคพี่น้องคลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปก่อนอ่าลุงยอมลาเลย ลาพี่น้องเลย
มันนี่กัน สบายดีพี่น้องครับมันนี่กันเอ็มบ่ดีเนาะกับลูกหลาน
วางแบบนี้มาลูก
เพิ่นมัน ใหม่กับมาเฮ็ดอยู่ให้กิน
ปลาตะดองเลยหายตะดองเลยไอ้ตะดองมาก้อย
ติดตามเลยเด้อ
น้องหนูแพงกันในแกใกล้
ก่อน
อืมทั้งหลานทั้งนี้แหละหลาน เป็นทำไมพระพร เข้มมะลิ
ปลูกผักลาย
เข้มเบานะฮะและ
พี่น้องเลย
อาอึ่ง Family
ไปอยากซื้อก็ไปซื้อแล้วเด้อ
ตาม
ลาไปก่อนพี่น้องพบกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดีมาสุขุสุขคน
สบายดีปะลุง บาย